โอเค อันนี้ก็เป็นภาค Duelist Kingdom นะครับ ก็เป็นแมตช์ของโจโนะอุจิสู้กับไดโนเสาร์ ryosaki นะครับผมก็ไม่ได้พาเจ้า ryosaki มาสู้กับเรานะครับผม นะ แต่ว่าคนที่เล่นรอบนี้จะเป็นโจโนะอุจิ นะ เป็นการต่อสู้ระหว่าง deck ของ พวกมังกรนะกับ แต่ว่าไม่ใช่มังกรที่บินได้นะเป็นมังกรอ้าวไดโนเสาร์นะไดโนเสาร์ นะครับผมสู้กับอัศวิน ของโจโนจินะมาดูกันดีกว่าว่าจะเอาชนะได้หรือเปล่านะครับผม จริงๆไม่ได้อะตายแล้วแพ้แล้วรอบหนึ่งนะมาอันนี้รอบใหม่ แพ้แบบ โอ้โหถ้าเป็นแบบในการ์ตูนนะมันต้องสามารถใช้แบบ ใช้จอมเวทกาลเวลากวาด ฝ่ายตรงข้ามเรียบเลยแหละนี่ทายผิดจอมเวทกาลเวลากวาดฝ่ายตัวฝ่ายเดียวกันนะฮะ โอ้คิวโอ้ โหเปิดมาก็1,800แล้วนะครับ อือหือ อันไหนขอ ทิ้งการหนึ่งใบ reduce โอ้ โอเค ใช้ monster ที่ฝ่ายตรงข้าม ในการ เรียก ได้นะครับลาก่อนเจ้า ไดโนเสาร์ตัวนั้น มา โอ้ย โอ้ยแต่เราจะไม่สามารถโจมตีได้นะ ถ้าใช้การเรียกแบบนี้ เปลี่ยนกันอัญเชิญนะ อันตรายมันก็น่าจะมีการ์ดดีๆอ๋อโอเค เพราะว่าถ้าเกิดมันมีการ์ดที่พลังโจมตีมากกว่า 1,500 ปุ๊บมันก็จะชนะผมแล้วอะนะ อันนี้ หลอกล่อนะ Baby Dragon ก็ส่วนใหญ่การ์ดไดโนเสาร์พลังป้องกันจะน้อย นะแต่พลังโจมตีจะเยอะ นะ เฉือนไปก่อน 1,200 นะครับฝ่าย ryosaki เหลืออยู่ 6,800 นะ โอ้ ม็อบการ์ดซะด้วยอ๋อ แสดงว่า monster เขาหมดแล้ว เสือขุนขวานนะถ้าเป็นชื่อในการ์ตูนก็เสือขุนขวาน หวังว่าจะไม่ใช่การ์ด Mirror Force นะผมกลัวสุดคือ Mirror Force มันจะทำลายการ์ด monster ที่ตั้งโต๊ะโจมตีทั้งหมดนะฮะ โอเคก็น่าจะไม่มี <laughs> ที่รอบนี้ก็ชนะง่ายเลย นะ ฮะ อ๋อไม่ตั้งโจมตีซะด้วย ชนะง่ายเลยอ๋อไม่เท่เลยอ่ะเออ อืมเอ้ยไม่ กวาดไม่ครบว่ะ ไม่เป็นไรเรา safe safe โอ้โหเจ็บเลยนะ มา โอเคเราคาดหวังให้เขาใช้ตัวนั้นบูชายัญนะ ถ้าบูชายัญก็จะติดกับเรา นะครับผม โอ้โห อื้อหือ อ๋อใช้หนึ่งตัว โอ้ ออกมาแล้ว Red Eye Black Dragon แต่ การ์ดกับดักของฉันทำงานแล้ว นะ สำหรับ monster ที่พลังโจมตี สูงกว่า 1,500 ก็สลายไปนะครับผม การ์ดอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้ โอ้โห เฮ้ย จริงๆ กันเหนียวดีกว่านะ เพราะไม่งั้นเราสู้ไม่ได้อะ ไม่งั้นมันไม่จบ โอ้โห หักมุมหักมุมซ้อนมุม เฮ้ย โอเคตั้งป้องกัน ไหนดูสิ Must be target if you control you cannot เราสามารถใช้ monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่ ถ้าคุณควบคุมมันคุณจะไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้ งั้นเราเอา safe safe ดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเพื่อโดนอีกรอบหนึ่งเราจะได้ใช้อันนั้นในการจัดการกับ Red Eye นะครับผมแต่จริงๆจริงๆสามารถจบได้นะเนี่ย โอ้โห แง่มันตีเราอ่ะ ฮึบ โอเคอัศวิน นักล่าปีศาจ นะจบแล้ว จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ก็เอาเสือขุนขวานโจมตีเข้าไปก่อน นะแล้วก็เอานักล่าปีศาจตีกลับเข้าไปเย้ โอเคก็สำหรับแมตช์ของโจโนะอุจิกับ ryosaki ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่า จริงๆแล้วคือแพ้ไปรอบหนึ่งนะอันนี้เล่นรอบสองนะ โอเคก็บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ